กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก
แพนเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี Marisa Clinic Miracle Face Miracle Life หน้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้แหนจะพามากดดันนะคะ ที่ห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยค่ะ ห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะคินซุกิ Bangkok by Chef Jeff Ramsey ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยค่ะ ถ้าเรากด Google ไปเลยนะคะ จะรู้ที่มาที่ไปของเขาเลยค่ะว่าเขานี่เป็นเชฟซูชิที่เยี่ยมมากเลยค่ะ แต่แหนนะจ๊ะนะคะ จะพาไปกดดันนะคะ นี่เชฟกำลังง่วนทำอยู่เลยค่ะ ดูสิคะเชฟพิกของเรานะคะ รูปหล่อ เชฟพิกนี่บอกว่าฝีมือเด็ดมาก เพราะว่าได้ถ่ายทอดมาจาก
เชฟเจฟแรมซี่ครับผม
เห็นไหมเชฟพิกนี่ดังๆมากเลยค่ะในด้านซูชิ
แกเป็น Master of Sushi ที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นคนแรกของโลกครับผม
อ๋อ
แล้วก็แกได้หนึ่งดาวมิชลินมาที่ญี่ปุ่นทั้งๆที่แกไม่ใช่คนญี่ปุ่น
ต้องทำลายกำแพงนะ เพราะคนญี่ปุ่นนี่เขาต้องแบบคนประเทศ
ใช่ครับเขาชานิยมสูง
อาชานิยมสูงมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าเชฟเจฟฟี่นี่ทำลายกำแพงเลย
ใช่ครับผม
ต้องฝีมือเลิศมาก และก็เชฟพิกก็โชคดีมาก ที่ได้สืบสายโลหิต <laughs> ออกมาถ่ายทอดกันนะคะ
งั้นผมขออนุญาตเสิร์ฟคอร์สแรกเลยนะครับผม
เริ่มเลย ได้ค่ะ
คอร์สแรกตัวนี้เนี่ยจะเป็น Chilled Japanese Eggplant ครับผม จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำมะเขือเทศที่ทำมาเป็นเจลลี่ ซึ่งมันดูเหมือนเป็นเมนูธรรมดา แต่ว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่รสชาติของเขาครับผม
เอ๊ะ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟที่สำหรับไว้ล้างปากเรียกความสดชื่นก่อนคอร์สแรก
นะคะ อ๋อเรียกว่าเราต้องแบบเพียวๆนะคะ
นะครับ
เราจะได้รู้ว่ารสชาติจริงๆเนี่ยเป็นอ่ย่างไรมาก
ใช่ครับเราก็ ใช
เพราะเมื่อกี้เราทานอะไรมาบ้างก็ไม่ทราบใช่ไหมคะเอ๊ะ
ใช่ครับผม
เห็นมีกระเจี๊ยบด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือส่วนผสมที่แบบว่ามันลงตัว
ลงตัวที่สุดแล้วครับ
ที่ว่าเป็นมะเขือยาว
ใช่ครับ มีขิงขูด มีกระเจี๊ยบ มีน้ำมะเขือเทศ แล้วก็มีดอกไม้ที่ทานได้
มันเข้ากันจริงๆ เพราะอะไรมา มันได้กลิ่นของไอ้กระเจี๊ยบอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันชื่นใจอ่ะ แล้วก็มีเยลลี่ ทุกเมนูที่จะเสิร์ฟก็คือต้องมีจานนี้ก่อนไหม
ใช่ครับผม ตัวนี้น่าจะอยู่ในอ่า testing เมนูของทุกตัวครับผม
อ๋อ
เหมือนกับว่าอยากให้ลูกค้าได้มีความสดชื่นได้ล้างปากก่อนนะครับ
อร่อยไม่อร่อยไม่ทราบนะคะ ดูจานสิคะ ไม่เหลือเลยค่ะ
โอเคครับคอร์สต่อไปครับผมคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นของประจำฤดูกาลที่เป็นของพรีเมียมอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือจะอยู่ใน tasting menu แล้วก็อยู่ใน à la carte ของเราด้วย ตัวนี้เนี่ยก็คือตับปลาอังโกะหรือว่าปลา monkfish หลังจากที่สั่งตับของเขาเข้ามาเนี่ยเราจะล้างเขาด้วยเกลือและสาเกครับผมจะลอกเอาเส้นเลือดเขาออกทั้งหมดนำมา
อืม
roll ทำเป็นก้อนกลมๆคล้ายๆไส้กรอกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปตุ๋นหรือว่านำไปซูวีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็จะโรยด้วยน้ำตาลด้านบนนะครับพอโรยด้าน
อ๋อที่ที่ทำเมื่อกี้คือน้ำตาลเหรอคะ
ใช่อ่าไม่ใช่ครับผมน้ำตาลเนี่ยจะอยู่ที่ตัวอังคิโมะครับจะทำใช่ที่เผาไฟ
ที่เมื่อกี้เราไปนั่นเอาไว้เบิร์นเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ burn เอาไว้เกล็ดน้ำแข็งที่ drop ลงไปด้านบนเนี่ยจะเรียกว่า passion fruit พอนสุครับผมโดยปกติคนญี่ปุ่นเขาจะทานตับปลากับพอนสุทั่วๆไปแต่ของเราเนี่ยอยากให้เขามีรสหวานและรสเปรี้ยวเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยใส่รสหวานของ
ค่ะ
passion fruit หรือว่าเสาวรสลงไปเพิ่ม
อ๋อเปรี้ยวๆโดยที่เอาของของไทยเข้าไปผสม
ใช่ครับเปรี้ยวๆหวานๆ ของไทยมาผสมลงไปด้วย
นะคะนี่นะคะคำแรกนะคะ ตับปลาอะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อังกิโมะครับผมหรือว่า monkfish
โอ้ย โชคดีจังเลยอ่ะไม่ใช่ตับปลาเงินปลาทองถ้ากินไปคงแย่ความจำไม่ได้เลยโอ้ค่ะ
อืม อันนี้ creamy ครับเขาจะเรียกว่าฟัวกรา
ค่ะ
of the sea ครับของปลาตัวนี้ใช่ครับผม
อ๋อเหรอฮะอ่าฮะ ละมุนมากมันเข้ากันดีมากนะคะเพราะว่ามันก็ตับปลาที่บดมา อย่างที่บอกอะค่ะแต่ข้างหน้าเนี่ยมันเคลือบด้วยแบบมันน้ำตาลมันคาราเมลอืมอร่อยมากค่ะ
มันจะมีความกรอบ
อะไรคะ
คอร์สนี้นะครับจะเป็น Alaskan King Crab Black Truffle Chawanmushi ครับผมหรือว่าไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ใช่ครับผม
ไข่ตุ๋นหน้าตาดีมากเลยค่ะไข่ตุ๋นมีชาติตระกูลมากนะคะมี king crab อยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็ Black Truffle ด้วยครับผม
อ่าเหมือนเต้าหู้ไข่เลยคือละมุนมากอะค่ะเกิดมาไม่เคยแบบเห็นไข่ตุ๋นอะไรที่มันละมุนขนาดนี้ยังจะคิดว่าอยู่ในลิ้นยังไม่ได้กลืนจะละลายไปก่อนไหมนะคะอืม อืม เป็นไข่ตุ๋นที่อร่อยที่สุดในโลก มันละมุนแล้วมันมีกลิ่นของขิงมันทุกอย่างมันเป็นทรัฟเฟิลมันเป็น มีชาติตระกูลมากมันไม่ใช่ไข่ตุ๋นธรรมดาธรรมดานะคะ ตายละอยากจะมาทานทุกวันจังเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อืม
ครับคอร์สต่อไปครับผมคอร์สนี้เนี่ยจะเรียกว่านากาโนะวานัสโซบะนะครับจะเป็นโซบะเย็นในรูปแบบฉบับของคินซุกินะครับผม
อืม
เราจะนำของที่เด่นๆของจังหวัดนากาโนะเนี่ยมาผสมกันนะครับเส้นโซบะก็คือทำมาจาก
อืม
buckwheat buckwheat เนี่ยจะมีเยอะในจังหวัดนากาโนะนะครับผมต้น buckwheat แล้วก็จะนำมาคลุกเคล้าเข้ากับ walnut paste ที่ปั่นออกมาทำเป็นครีมคล้ายๆกับ peanut butter นะครับส่วนผักด้านบนเนี่ยจะเรียกว่านานามิยาคุมินานะแปลว่าเจ็ดยาคุมิแปลว่าเครื่องเคียงดังนั้นเนี่ยก็แปลว่าผักเคียงเจ็ดชนิดด้วยกันนะครับเสิร์ฟมากับซอสซูยุที่มี วอลนัท crush top ให้อยู่ข้างบนนะครับผม และสุดท้ายตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งกานิต้า
คือ ทำยังไงคะ
ที่เราได้มาจากการนำ crush วอลนัทไป infuse กับน้ำมันปาล์มแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สอง สัปดาห์
ขาวๆอย่างเงี้ยเหรอสองสัปดาห์ทิ้งไว้เหรอ
ใช่ครับผมใช่ครับแล้วก็
แช่อิ่มเลยเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็ตัววอลนัทจะตกตะกอนแล้วก็น้ำมันที่มันออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นของวอลนัท
ทำให้เราสวยขึ้นไหมคะ
อ่าทำให้อร่อยขึ้นมากกว่าครับผม
<laughs> เนื้อแต่ไม่ทันสวยขึ้นนี่เลยค่ะไฮไลท์มากคือตัวนี้
แล้วก็ตรงนี้ครับผม
นี
จะนำมา drop ทำเป็นโซบะเย็น
่ ว้าว
ที่มีเกล็ดน้ำแข็งกานิต้า drop อยู่ข้างบนครับผม
โอ้ย สวยงามมากอร่อยและสวยมีที่ไหนคะนี่ดูความหนืดนี้นะคะ คือหมุน เดี๋ยวนะคะนี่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  อืม อร่อยสุดๆตื่นเต้นตื่นเต้น
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ฟัวกราไอศครีมครับผมที่เราจะนำฟัวกราเนี่ยมา sear จน caramelize แล้วเราก็จะนำมาปั่นกับครีมกับนมแล้วก็คอนยักนะครับแล้วก็ปั่นกับน้ำมันของเขาแล้วก็ปั่นกับมิรินที่นำมาเคี่ยวจนกลายเป็นคาราเมลพอหลังจากทำเสร็จเนี่ยก็จะนำไปเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็ประกบด้วยแผ่นเวเฟอร์ที่เรียกว่าโมนากะครับผม
ตื่นเต้นกันเด้อเขาเลยนะคะ อ่ามีนี่ด้วยนี่ไง เย่ อืม อร่อยมากอร่อยจริง มันกลมกล่อมอ่ะ ฟัวกราด้วยเคลือบช็อกโกแลตอร่อย อร่อยสุดๆไม่เคยทานเลย ขอนี่อะไรคะ
ขอนี้นะครับผมจะเป็นขาปูอลาสกันย่างเตาถ่านนะครับ จะคลุกด้วยชิโอะ
อ๋อ
butter ที่เป็นเนยที่ทำมาจากสาหร่ายทะเลญี่ปุ่นนะครับผม
ชิโอ butter นะคะนี่
ใช่ครับ
อวบๆเลยเนาะหน้านี้ต้องทานหรือเปล่าคะ
อ่าคือจริงๆเนี่ยเราสามารถทานได้ทุกฤดูครับผมแต่ว่า
อ๋อ
ช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเนื้อแน่นที่สุด
เนื้อแน่น
ใช่เนื้อแน่นและหวานที่สุดอวบที่สุด
อวบ ขาวอยากจะให้มันดูใกล้ๆจังเลยค่ะว่ามันขาวขนาดไหนนี่ ดูซะก่อนนะคะนี่ นี่เลยดูสิคะ ขาวมาก แม่แตงร่มใบมากเลยคงอยู่ใต้ทะเลลึกมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวดูนี่อร่อยมาก สุดสุดสุดดูสิคะนี่
ตัวนี้เนี่ยจะเสิร์ฟมากับซอสสองตัวด้วยนะครับคือจะมีซอสที่เรียกว่ายูสุโคโชยูสุโคโชเนี่ยจะนำพริกญี่ปุ่นกับผิวส้มยูสุมาดองเข้าด้วยกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะนำมาปั่นทำให้เนื้อเนียนแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำยูสุเกลือพริกไทยครับแล้วก็น้ำส้มสายชูที่เอาไว้ทำข้าวญี่ปุ่นแล้วก็อาริมะซันโชครับซอสตัวที่สองซอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นพริกไทยญี่ปุ่นก็จะมีรสชาติชาๆหวานๆด้วย
สำคัญคือมันสด
สดครับ
ขาวใสอวบแล้วก็มีน้ำที่ปรุงเนี่ยพิเศษโดยจะ
จะก็จะทาเนย
ทาเนย
ใช่ทาไปย่างไปทาไปย่างไปเรื่อยๆ
อืม
เพื่อให้เขามีความชุ่มฉ่ำนี้เนี่ยจะเป็นปลาคันบุรีนะครับ จะเป็น
คันบุรีเหรอคะโอ้ต้องต้องใช้ซีมาโลชั่นไหมคะ
คันบุรีครับผม โอ้อันนี้ไม่ได้คันขนาดนั้นครับ
อ๋อไม่ต้องทานขนาดนั้นนะคะค่ะค่ะ
ใช่ครับคันบุรีเนี่ยก็คือปลาฮามาจิที่เป็นปลาฮามาจิตัวเต็มวัย ดังนั้นเนี่ยเขาจะมี texture ของเขาเนี่ยจะมีความมันมากนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงอายุของเขานะครับ จะเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดมิซุน่า
อ่าเราพูดไปเราจะกินนะ
ที่ top ด้วย sesame vinaigrette ก็จะมีความเปรี้ยวความหวานความหอม อยู่กับผักสลัดมิซุน่าที่จะมีความขมนิดๆนะครับผมเสิร์ฟมากับซอส สอง ตัวด้วยกัน ซอสด้านขวาเนี่ยจะเรียกว่ายูสุโคโชนะครับ
อ๋อ ดูสิคะ
เป็นการ fermentate ผิวส้มยูสุเข้ากับพริกญี่ปุ่น แล้วก็นำมาปั่น แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำซูชิ rice vinegar เกลือพริกไทยน้ำยูสุ juice ซอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าพริกไทยญี่ปุ่นนะครับอาริมะซันโชอาริมะซันโชเนี่ยจะมีรสชาติหวานๆแล้วก็จะชาๆที่ปลายลิ้น จะช่วยชูรสของปลาหรือว่าของย่างให้นะครับผม แนะนำว่าให้ทานคู่กับซอส ตัวนี้เนี่ยยูสุโคโชจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็เค็มๆ
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะชูรสชาติอีกหนึ่งรสชาติ แต่ถ้าเป็นพริกไทยญี่ปุ่นเนี่ยจะหวานหวานชาชา
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็จะชูอีกหนึ่งรสชาติของปลาออกมาได้เช่นเดียวกัน
สุดท้ายอะไรคะ
ของหวานครับผมของหวานของเราในวันนี้เนี่ยจะมี สอง เมนูด้วยกันนะครับ จะมีผลไม้ตามฤดูกาลก็คือลูกพลับสดนะครับผม แล้วก็อีกจานหนึ่งเนี่ยจะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กในแบบฉบับของเรานะครับผม
ค่ะ
เริ่มจากตัวผลไม้ตามฤดูกาลก่อนตัวนี้เนี่ยจะเป็นลูกพลับสดครับผม
งั้นทานก่อนเลยเนาะ อ่า
จะเสิร์ฟมาพร้อมกับมัสคาโปนชีสแล้วก็ลูกพลับที่ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ
อู้ชอบจัง เดี๋ยวนะคะนี่เอาไปก่อนเนาะ
แล้วก็ลูกพลับแห้ง แล้วข้างบนเนี่ยจะเป็น pastry cream ครับผมที่มีส่วนผสมของวานิลาสดนะครับ ก็จะเพิ่มความหวานความหอมเข้าไปนะครับ และด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลูกฟิกฝรั่งเศสที่โรยด้วยน้ำตาลแล้วก็เผาไฟให้เขาเป็นคาราเมลหน่อยๆอยู่ด้านบนนะครับผม
สดสุดๆเลยค่ะจานสองเป็นอะไรคะ
ส่วนจานที่สองครับผมจะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับผม
ค่ะ
ที่เราเนี่ยจะ break down ส่วนประกอบของตัวสตรอเบอรี่ชีสเค้กพวกราสเบอรี่ชีสเค้กออกมาใหม่นะครับ
ค่ะ
จะเสิร์ฟมากับครีมชีสมูสราสเบอรี่มูสสตรอเบอรี่เจลลี่ ราสเบอรี่ซอเบต์แล้วก็ white chocolate ยูสุ crumble ครับผม
อืม อร่อยมากนี่คือ ยูสุ
ครีมชีสมูส
อืมนี่คะ
อันนี้เป็นราสเบอรี่มูสครับผม
อันนี้คือ
white chocolate crumble ที่มีกลิ่นของยูสุครับผมผิวส้มยูสุ
เหรอฮะ แหมมันถึงมันไม่ทัน เวลานะคะมันต้องอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่ามันช้ามากกินเลยนะคะ
จะเป็นน้ำซุปไก่ตุ๋นครับผมที่เราใช้เวลาตุ๋นเนี่ยข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ
อืมกี่คืนคะ
หนึ่งคืนครับผม
หนึ่งคืน
เราจะนำไก่เนี่ยเข้าไปในโอเว่นแล้วก็ตุ๋นข้ามคืนที่อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศานะครับ ก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยนำมาใส่พวกสมุนไพรญี่ปุ่นผักญี่ปุ่นแล้วก็นำไปต้มต่ออีกประมาณ แปด ชั่วโมงก็รวมเป็น ยี่สิบ ชั่วโมงเดี๋ยวเราลองมาทานกันดูนะครับผม
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มความสดชื่นด้วยผิวส้มยูสุสดนะครับผม นี่ครับผมซุปไก่ตุ๋นของเรานะครับ
อ๋อแล้ววิธีทานทำยังไงคะสด
อันนี้ยกซดเลยครับ ค่อยๆซดไปเรื่อยๆ
ร้อนไหมอ่ะ
อุ่นๆครับผม
ควันขึ้นอย่างนี้นะคะยังอุ่นนะคะอื
<chuckles> ใช่ครับผม
ม
ค่อยๆซดทีละนิดทีละนิด
อร่อยมาก ไม่รู้พูดยังไงนะคะเมนูที่ที่ได้ทานมาทั้งหมดเนี่ยคือประทับใจมากและอร่อยอร่อยจริงๆแอบซ่อนเร้นอยู่ในชั้นสามนะคะมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่ The e t e n e นะคะถนนวิทยุนะคะคินสุกิค่ะ
ครับผม ครับ คินสกิแบงคอกครับ
ค่ะราคาดีมาก
ใช่ครับผม
ดีจนตกใจ
Tasting Menu เนี่ยเราเริ่มที่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็ หกพันห้าร้อย บาทครับผม ซึ่งอิ่มแน่นอนครับ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะเป็น signature ของคินซุกิครับผม สามารถทานทุกอย่างที่เป็น signature ของเราได้หมดเลยที่พี่แหนได้ทานไป
เหรอ
ใช่
สองพันห้าร้อย บาทเอง
สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
แต่มี à la carte
อ่ะราคาเราก็มีครับ
บางคนอาจจะไม่ชอบนู่นนี่นั่นก็มาทาน à la carte ได้ไม่ว่ากันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมาทาน
ใช่ ใช่ครับผม
เป็นแบบเป็นเซตเมนู
ใช่สำหรับครอบครัว สำหรับครอบครัวที่มีเด็กสามารถมาทาน à la carte ได้เลย ทุกอย่างมีอยู่ใน อ่า จากเซตเมนูดึงไป à la carte ได้หมดเลยครับผม
อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ แต่คว่ำถ้วย
หืม แอบมีงอนนะคะเนี่ย เล่นหนีไปอร่อยแบบชายเดี่ยวอย่างเงี้ย ไม่น่ารักหรือเปล่า แต่ไหนๆเอาความอร่อยมากดดันกันหนักขนาดนี้แล้ว พิกัดชั้น สาม โรงแรมดีแอททินีญี่ปุ่นยังไปไม่ได้ตอนนี้ ก็แวะมากดดันกันที่นี่ก่อนนะจ๊ะ
กุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บกับแหนนะจ๊ะมึงมึงมึง
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ